สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นปลัดขิกค่ะของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างจังหวัดนนทบุรีนะคะปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ก็ได้ร่ำเรียนวิชามาจากหลวงปู่กีค่ะ หลวงปู่กีเป็นลุงแท้ๆของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ท่านก็เป็นหนึ่งในตำนานสี่นะคะปลัดดังของเมืองไทยค่ะ หลวงปู่กีวัดหูช้างปลัดขิกสร้างโบสถ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เป็นหลานของท่านนะคะ ปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ก็มีพุทธคุณนะคะ เด่นในด้านค้าขายเจรจานะคะ เมตตามหานิยมเด่นมากๆเลยนะคะ เรื่องค้าขายเจรจาพ่อค้าแม่ค้านะคะ นิยมนำมาบูชาแล้วก็เพื่อเจรจากับลูกค้านะคะ ให้งานสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลัดขิกเนื้อ กระปังหาดำนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมาอัปเดตปลัดขิกนะคะ ของหลวงพ่อท่านว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตอนนี้นะคะ ก็เหลือแค่ ไม่กี่เนื้อนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อกระปังหานะคะกระปังหาดำค่ะกระปังหาดำนะคะ ตอนนี้เหลือแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกระปังหาดำทั้งหมดนะคะเนี่ยค่ะอักขระรอยจานสวยมากนะคะ อย่างกระปังหาดำเนี่ยก็จะเป็นของทนสิทธิ์นะคะ มีฤทธิ์ในตัว เนี่ยค่ะ พี่ๆท่านใดที่เล่นหาเครื่องรางนะคะ ต้องรู้จักกันดีแน่นอนค่ะกระปังหาดำนะคะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างก็จะมีหลายขนาดนะคะ แต่ตอนนี้ทางร้านก็เหลือจะเป็นขนาดนี้ค่ะ ประมาณ สามนิ้วครึ่งนะคะ กับสี่นิ้วเนี่ยค่ะ ตัวใหญ่สุดก็สี่นิ้วนะคะ อย่างตัวนี้ก็ประมาณสามนิ้ว แล้วก็จะมีสามนิ้วครึ่งค่ะเนี่ยทุกตัวนะคะ รับประกันแท้อักขระรอยจานสวยงามคมชัดสมบูรณ์นะคะ ที่ร้านส่วนใหญ่จะเล่นของสวยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ได้ไปถูกใจแน่นอนค่ะ ท่านใดเป็นลูกค้าเก่าๆของที่ร้านเรานะคะ รู้จักต้องรู้กันดีแน่นอนค่ะ ที่ร้านนะคะจะเล่นของสวยสมบูรณ์ค่ะ นี่นะคะ อักขระรอยจานของหลวงพ่อตี๋นะคะ ก็จะเด่นมีเสน่ห์เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นของปลอมนะคะ ดูรู้เลยนะคะ ก็คือแท้ตาเปล่าค่ะอันนี้ เห็นไหมคะ หลวงพ่อท่านจะเขียน มีเสน่ห์มากๆนะคะ ก็คือสวยงาม ถ้าพี่ๆท่านใดได้ส่องนะคะ ประหลัดของท่านนะคะ เนี่ยหลงรอยจานแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น อักขระรอยจานของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ อันนี้จะเป็นกัลปังหาดำนะคะ นี่จะเป็นตัวใหญ่สุดก็สี่นิ้วค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะสามนิ้วครึ่ง เห็นไหมคะ ที่เป็นคดๆงอๆอย่างนี้ก็คือเป็น ลักษณะของเขานะคะ โดยธรรมชาติค่ะ กัลปังหาก็เป็นของที่อยู่ในทะเลนะคะ เวลาเขาขึ้นมาจากน้ำเขาก็จะแข็งเหมือนเนื้อไม้แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ อันนี้สามนิ้วครึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้สามนิ้วนะคะ เป็นยุคเก่าๆสวยงามมากค่ะ ส่วนกระปังหาขาวนะคะ ตอนนี้เหลือแค่สามชิ้นนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่ชอบตัวเล็กๆนะคะ ขนาดกำลังบูชาก็เป็นกระปังหาขาวนะ นี่นะคะ ตัวนี้สามนิ้วค่ะ สามนิ้วแต่ว่าจะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ นะคะ สามนิ้ว ก็เป็นกระปังหาขาวนะคะ กระปังหาขาวก็จะค่อนข้างหายากกว่ากระปังหาดำนะคะ เนี่ยค่ะ อักขระรอยจานชัดเจนนะคะ สวยงามมากๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่สุดของกระปังหาขาวนะคะ สามนิ้ว ส่วนตัวนี้ก็ เกือบเกือบสามนิ้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นกระปังหาขาวเช่นเดียวกันค่ะ ชอบของทนสิทธิ์หายากๆนะคะ กระปังหาขาวหายากแน่นอน นี่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะตัวเล็กสุดนะคะ อยู่ที่สองนิ้วครึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านใดที่ชอบขนาดพกพาตัวเล็กๆนะคะ กระปังหาขาวค่ะ ส่วนเนื้องานะคะ เนื้องาตอนนี้เหลือแค่ห้าตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนื้องาจะเป็น อ่า ถ้าเป็นของสาย ของหลวงพ่อตี๋นะคะ ก็จะหายากแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ไม่มีออกมานานแล้วนะคะ เนื้องาเห็นไหมคะ เพราะตอนนี้ งาช้างนะคะ ก็จะเป็นของสงวนค่ะ นี่นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะ มีออกมานะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ขนาดอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ เนี่ยความยาวประมาณสองนิ้วครึ่ง แต่ก็จะมีความเล็กใหญ่ต่างกันนะคะ อักขระรอยจานชัดเจนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้องาทั้งหมดนะคะนะคะ พี่ๆท่านใดที่ชอบ อ่าของหายากของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวนะคะ เนื้องาแอดมินแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าขนาด ไม่เสกไม่จานนะคะ เขาก็มีพุทธคุณอยู่ในตัวแล้วนะคะ เนื้องาเนี่ยค่ะ อันนี้หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ เสกและจานรับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะ เป็นเนื้องา แล้วก็จะมีเป็นไม้พยุงนะคะ ไม้พยุง ไม้พยุงจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูไม้พยุงนะคะ ของที่ร้านนะคะ ถ้าขนาดตัวเล็กเนี่ยนะคะ เหลือแค่ตัวเดียวค่ะ แล้วก็จะมีขนาดตัวนี้ เนี่ยค่ะ ประมาณสามนิ้วนะคะ ตัวสั้นก็สามนิ้ว ตัวยาวอยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะคะ ตัวยาวสามนิ้วครึ่ง อันนี้จะเป็นไม้พยุงนะคะ ไม้พยุงก็เป็นไม้มงคลนะคะ นามมงคลที่ส่วนใหญ่แล้วนิยมนำมาเหลาเป็นเครื่องรางต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลัดขิกไม้พยุงค่ะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง แล้วแต่พี่ๆท่านใดจะชอบนะคะ เนี่ยค่ะ อักขระรอยจานชัดเจน จานเยอะทุกตัวนะคะ อย่างพี่ๆถามว่าเอาที่จานเยอะๆ อ่า ไม้มงคลนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ไม้พยุงเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นตัวสั้น อันนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะคะ ขนาด สองนิ้วครึ่ง แล้วก็จะมีขนาดสามนิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ สามนิ้วนะคะ จานเยอะเช่นเดียวกันเนี่ย จานเยอะทุกตัวนะคะ อันนี้จะเป็นสามนิ้วทั้งหมดนะคะ นะคะ ที่ร้านนะคะก็จะชอบของที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะคะ เจอก็ปิดมาหมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ละมุดสีดานะคะ ไม้ละมุดสีดาเขาก็ว่าเป็นไม้มงคลนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบทูโทนนะคะ เหลือแค่สองชิ้นนะคะ ถ้าเป็นไม้ละมุดสีดา เนี่ยค่ะ จะเป็นราคาเริ่มต้นของที่ร้านนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ไม้ละมุดสีดานะคะ ปลัดขิกตอนนี้นะคะ ของหลวงพ่อตี๋นะคะ ที่วัดก็คือไม่มีออกมานานแล้วนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านอายุเยอะนะคะ ถ้าเป็นพวกเนื้อไม้แบบนี้ท่านจะจารจะไม่ค่อยไหวนะคะ ก็คือมันแข็ง ท่านจะเจ็บมือนะคะ ก็คือตอนนี้ก็จะมีปัจจุบันก็คือเบี้ยพวกเบี้ยแก้นะคะ หลวงพ่อท่านก็ยังจารอยู่ แต่ถ้าปลัดขิกอะน้อยแล้วนะคะ แทบไม่เจอเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ละมุดสีดาทั้งสองตัวนะคะ ขนาดความยาวนะคะ ขนาดความยาว สามนิ้วค่ะ สามนิ้วนะคะ ไม่ใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็กำลังพกพาค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ สีเหลืองๆแบบนี้จะเป็นไม้ปูค่ะ เขาเรียกไม้ปูนะคะ ที่วัดเรียกไม้ปูนะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ค่อนข้างเบา สวยค่ะ อักขระรอยจานคมชัดเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะ รับประกันจานแท้จากวัดแน่นอนค่ะ นี่นะคะ เป็นปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง อันนี้จะเป็นไม้ปูนะคะ ไม้ปูก็มีขนาดความยาว อ่า เกือบเกือบสามนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ เกือบเกือบสามนิ้วนะคะ แต่จะไม่สามนิ้วดีนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ นี่จะเป็นของหายากค่ะ เรียกว่า rare item เลยนะคะ ก็จะเป็นปลัดแกนมุกค่ะ ของหลวงพ่อตี๋นะคะ เขาก็จะมีเนื้อมุก แล้วก็แกนมุก แต่ตัวนี้จะเป็นแกนมุกนะคะ ที่เห็นเป็น อ่า หมึกสีแดงนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านจะเขียนหมึกสีแดงก่อน แล้วก็จะจานตามนะคะ ด้านในหมึกเนี่ยค่ะ มีรอยจานนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อมุกเนี้ยมันจะค่อนข้างลื่นนะคะ แล้วก็จะขาว ท่านก็จะมองยาก ก็เลยต้องเขียนหมึกสีแดงก่อนนะคะ ก็จะเป็นปลัดแกนมุกค่ะ ตัวเล็กนะคะ อย่างตัวเนี้ยต้องไปนำไปเลี่ยมนะคะ เวลาบูชา เพราะว่าจะแตกได้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ตัวนี้สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่แตกไม่ลาน นี่ค่ะ สองนิ้วนะคะ ขนาดสองนิ้ว แล้วก็จะมีเป็นตัวใหญ่ค่ะ ส่วนตัวใหญ่นะคะ ก็จะมีขนาด อ่า บูชาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าไม้เขยตายนะคะ นี่ค่ะ ไม้เขยตายก็จะเป็นไม้ที่ เอ่อ เนี่ยค่ะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ขนาดประมาณน่าจะหกนิ้วนะคะ ที่เคยวัดเนี่ยค่ะ ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะคะ ประมาณน้ำหนัก เอ้ย น้ำหนักขออภัยนะคะ ความยาวประมาณห้านิ้วครึ่งค่ะ เกือบเกือบหกนิ้วเลยนะคะ ตัวใหญ่นี่นะคะ ก็จะเหลือตัวเดียวนะคะ แล้วก็จะมีตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นไม้งิ้วดำค่ะ ก็จะเป็นของทุนสิทธิ์นะคะ นี่ค่ะ ไม้งิ้วดำตัวใหญ่นี่นะคะ ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเช่นเดียวกันนะคะ อักขระรอยจานหลวงพ่อตี๋ท่านจานเยอะมากนะคะ ตัวนี้รับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะ ขนาดนะคะ ความยาว สักครู่นะคะ เดี๋ยวแอดมินวัดให้ดู ขนาดความยาว ห้า นิ้ว ห้า นิ้วหน่อยๆนะคะ ห้า นิ้วนิดๆ นี่นะคะ ตัวใหญ่มากๆค่ะ ก็เหลือประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่สอบถามปลัดขิกกันไว้นะคะ มาชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้แอดมินก็อัปเดตปัจจุบันนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ